ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วค่ะ จะไปว่าเกี่ยวกับไปเดินทางมหาลัยวันที่เท่าไหร่ดีนะจำได้ไหมคือว่า มหาในวันที่ 18 แล้วนะคะ จะวันที่ 18 18 แล้วเหลือ 2 วันนะคะเหลือ 2 สัปดาห์นะคะที่นะคะ จะใกล้ปิดเทอมแล้วจะใกล้สอบปลายภาคด้วยนะคะ จะว่าภาพในการจะสอบปลายภาคแล้วนะคะ ทุกคนก็มีของใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทั้งนั้นจะเป็นภาพระบายสีวาดภาพด้วยนะแต่ว่าคือระบายสีตัวอะไรมีสีไม้อย่างไร ก็จะเป็นระบายสีสวยแล้วก็ เอาระบายสีไปเรียนเอาไปมหาลัยด้วยนะจ๊ะว่าจะบอกอะไรด้วย ซึ่งบอกว่าภาพระบายสีก็มีอย่างอยู่นะ ภาพระบายสีชอบมากเลยนะเหมือนทิชชู่เลยเหมือนทิชชู่เลยใช่ไหมคือบอกว่าภาพระบายสีต่างๆจะพวกระบายสีสวยระบายสีสันจะบอกว่าสีของ Master Art ประมาณนี้ว่า Master Art ก็มีอยู่นะ คือว่าสมัยก่อนหนูก็ใช้ Master Art Master Art ด้วยนะไปเอาไปเรียนมหาลัยไปโรงเรียน แล้วก็แปลว่า Master Art ก็ใช้ได้นะใช้ได้ที่สุดเลย ก็คือ Master Art Master Art ความสามารถใช้สีนี้ที่ใช้ง่ายที่สุดด้วยว่าไม่รู้มหาลัยเป็นของทั้งหมดจะได้เดินเส้นทางไปดูกันเลยค่ะ มาดูภาพระบายสีกันดีกว่านะคะ ซึ่งระบายคือสีคือระบายภาพลอสโซของเรานะคะ ซึ่งพร้อมจะเตรียมสีไม้ด้วยนะคะ เตรียมสีไม้ของเราด้วยนะคะ เตรียมสีไม้ดูนี้สินะคะ แต่ว่าเตรียมสีไม้นะคะ เพราะว่าระบายสีตรงไหนนะคะจะเป็นเช่นสีชมพูก็ระบายตรงนี้นะคะ เพราะว่าใช้ของสี Master Art ค่ะของปีที่แล้วใช่ไหมคือบอกว่าสีสวยต่างๆ จะเป็นจมูกสีม่วง แล้วก็คิ้วสีม่วง ตัวสีชมพูแล้วก็สตรอเบอรี่สีแดงภาพสีสันต่างๆเขาบอกว่าสวยงามมากด้วยแล้ว ซึ่งมาดูภาพลอสโซ่มี3 4ตัวกันดีกว่านะคะ ซึ่งจะเป็นลอสโซ่ก็เป็นสีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ สีชมพูดีกว่า สีชมพูก็ดีนะเขาบอกว่าสี ดูสีอะไรบ้างมีสีชมพูก็เยอะๆอยู่ ก็ระบายไปก่อนละกันนะคะเพราะว่าระบายสีดีนะคะ สีเขาบอกว่าจะเป็นสี ระบายต่างๆ นี่ก็ระบายเสร็จสวยไหมนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โหที่อันนี้ที่เหลือยังไม่ระบายเลยที่เหลือยังไม่ระบายเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นอย่างไรด้วย ซึ่งมาดูสตรอเบอรี่แบร์กันดีกว่าลอสโซรักกี้แต่กันดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นลูกนี้ถือไม้ฐานไม้เท้าเขาด้วยนะ ระบายสีตรงนี้แล้วค่ะ เพราะว่าใช้แบบลักษณะภาพได้รายถูกจูงใจเลยนะคะ เพราะว่าระบายสีสวยมากเลยนะคะ ทุกคนเหมือนน่ารักมากเลยค่ะ เหมือนกรีนสตรอเบอรี่เลย เหมือนภาพระบายสีสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าจะมีกบเราเพิ่งซื้อมาไว้เมื่อวานนะคะ เพราะว่าเป็นสีสันแต่ว่าสีระบายของเรา เรียกว่าชัดเจนนะคะ โอ้โห เรียกว่าโอ้โหสดีว่าน่าจะเด็ดด้วย มาดูสีอื่นกันดีกว่านี่มีเป็นลอสโซถือ ก็คือจะเป็นลอสโซถือสตรอเบอรี่ คือลอสโซสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่าระบายที่ยังไม่ระบายเลยนะเขาบอกว่าสีแดงว่าอาจจะเป็นชมพูแล้วก็แต่สีอะไรนะคะเพราะว่าสีแดงแล้วก็สตรอเบอรี่ก็เป็นสีแดงนะคะเพราะว่าสีแต่ว่ามันเป็นถ้าเป็นใบไม้ต้นไม้ปลายผาแต่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะซึ่งของมาจากผ้าถ้ามีท้องฟ้าก็สีฟ้าเหมือนกันซึ่งแบบว่าสวยแบบผ้าต่างๆว่าลอสโซ่สวยนะนะคะทุกคนไปเป็นอย่างไรบ้าง มาดูภาพระบายสีถือตะกร้าใส่สตรอเบอรี่กันดีกว่านะคะทุกสตรอเบอรี่ของเราก็ระบายตรงนี้นะคะแต่ว่าเริ่มต้นจุดเริ่มต้นด้วยนะถ้าบอกว่าถ้าสตรอเบอรี่ก็เป็นสีแดงถ้าตะกร้าก็เป็นสีน้ำตาลทั้งสีเขียวทั้งหมดเลยถ้าซึ่งสตรอเบอรี่ก็เป็นสีแดงนะคะเพราะว่าถ้าตัว ตุ๊กตาก็เป็นสีชมพูเหมือนกันถ้าบอกว่าสังเกตแล้วนะคะสีสวยต่างๆว่าจะไปเรียนสูงเป็นอย่างไรนะคะภาพสวยงามมากนะคะทุกคนสามารถเรื่องราวใช้ลอสโซไประบายสีให้สวยงามมากได้ด้วย มาดูลอสโซหลายตัวทั้งหมดกันเลยดีกว่านะคะจะเป็นลอสโซสตรอเบอรี่เบย์นะคะเพราะว่าในภาพตรงนี้ก็เป็นระบายสีแดงไว้ก่อนละกันสีแดงแล้วก็ถ้าเป็นตัวลอสโซก็เป็นสีชมพูสีชมพูหมดเลย นะคะเพราะว่าสีส้มภาพเหมือนพ่อเราเลยใช่ไหมเหมือนมากเลยนะคะสังเกตสตรอเบอรี่เบย์ใช่ไหมสตรอเบอรี่เบย์นะคะทุกคน ซึ่งสตรอเบอรี่แบร์นะคะเพราะว่าระบายตรงนี้ทั้งหมดต้องระบายให้สวยๆมากขึ้นด้วยนะถ้าบอกว่าสังเกตระบายสีตรงนี้ลอสโซ่ก็น่ารักก็ยังดีนะถ้าสังเกตว่าแบบสวยมากขึ้นมาดูลอสโซ่กันดีกว่าตุ๊กตาลอสโซ่แบบถือตะกร้าสตรอเบอรี่กันดีกว่านะคะที่ตัวละ100 บาทนะคะที่หยอดเหรียญไว้หยอดแบงค์ได้นะคะก็โอ้โหดีด้วยนะคะตั้งได้ ตั้งห้องนอนแล้วตั้งหน้าโปรทีวีได้ด้วยนะคะเพราะว่าของเองใหม่เนาะพ่อหนูก็ชอบหน้าเหมือนพ่อหนูเลยพ่อหนูว่าน่ารักมากนะคะพ่อหนูที่มีใครหลายคนมีหางเลยอันนี้เหมือนพ่อหนูชัดๆเลยนะคะแต่ว่าเหมือนตุ้มอะไรนะคะเพราะว่าต่างๆใครดีนะจะไปบอกตะโกนกันดีกว่านะซึ่งมาดูลอสโซ่ของมินิกล่องซูมินิลอสโซ่ของเราที่มินิโซนฟิวเจอร์นะคะ กล่องซูมินิลอสโซ่สตรอเบอรี่แบบตั้งได้ด้วยแต่ละ299 บาทสุด อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมนะคะแต่ว่า เดี๋ยวพายภาพบรรยากาศของเรานะคะเพราะว่าจริงจังเลยมีหางแล้วก็จะเป็น ลูกกิ้งลอสโซ่ลูกกิ้งลอสโซ่ใช่ไหมคะเพราะว่าจะเป็นวาสนาของเราวาสนาถึงไว้ข้างหลังก็เป็นหน้าบึ้งนะเพราะว่าสวยสวยมากขึ้นเลยแล้วจะเป็นอย่างไรสวยด้วยสภาพจ้ามาดูกบราวกับปากกากันดีกว่านะคะจะเป็นปากกาแท่งด้ามสีฟ้าจะเป็นสีน้ำเงินเดือสีเขียวของเป็นสีฟ้านะคะเพราะว่าสีแดงนะคะจะเป็นกบราวสีฟ้าเอาไว้สำหรับ ราวดินสอกับราวสีไม้ได้นะคะซึ่งว่าโอ้โหสวยด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะจะว่า สีสันจะว่า สวยๆ นะคะ ก็คือเพราะว่าบรรยากาศฟินมากเลยนะคะทุกคน สำหรับไว้เขียน สำหรับไว้เหลาได้นะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งสองเครื่องเขียน แต่ว่าอิสรภาพภูมิใจรักเลย ด้วยรักที่ด้วย มาดูต่างหูแบบเพชรรูปหัวใจกันดีกว่า ต่างหูรูปเพชรหัวใจนะคะ ไปใส่ชุดสวยๆ ชุดราตรีได้ด้วยนะคะ เพราะว่าชุดการแต่งงานเนี่ยนะคะ เพราะว่าคู่ละ 29 บาทนั่นเองนะคะ เพราะว่าซื้อของวันนี้เลย สุภาพจับอย่างไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่อยๆ นะคะ อะไรอย่างนี้ 29 บาท ไปใส่ชุดงานกินลงกินเลี้ยง งานแต่งงานบุญได้ด้วยนะ บอกว่าที่ดีต่างๆ บอกว่าใส่ดูดีสวยด้วยนะคะทุกคนคะ เพราะว่าสภาพเดียวกันด้วยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ นะคะ เกี่ยวกับไปเรียนมหาลัยวันที่ 18 แล้วนะคะ ซึ่งบอกว่าใกล้จะหมดเหลือ 2 สัปดาห์ ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ ถ้า 2 สัปดาห์แล้วนะคะ โฟกัสไปที่ไหนนะคะ โฟกัสตื่นเต้นเนาะ เขาบอกว่าของเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าใช้ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ได้และสุดเลยในคลิปนี้ก็เช่นกัน เนี่ยสบายเนาะ ถ้าบอกว่าเสื้อพวกนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแบบไหนนะคะ ฟรีกันรอยก็จะเป็นฟิวชั่นมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นในทางใส่ที่สุดด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ของเราก็อย่างไรบ้างคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จากสื่อจากช่อง Puifaii day นะคะ ให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ของเราค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยจ้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ทุกคนให้อย่าลืมกดแชร์เข้ามาด้วยค่ะ กดไลค์ กดเลิฟนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะจ้าของเรา ซึ่งบอกว่ากดเลิฟไลค์นะคะ เพราะว่าสร้างของเราเหลือ 2 สัปดาห์ก็จะปิดเทอมแล้ว เหลือต่อไปภาพอีกต้องอ่านหนังสือด้วยนะ เขาบอกว่าที่สำคัญต้องอ่านหนังสือแล้วก็ใช้แฟชั่นแล้วก็ฟิตเนสด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันจะเป็นทั้งหัวหน้าทั้งรองไว้เก๋นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย